อุ๊ยไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆมันคือน้องหมวกคูนะคะที่เป็นไดโนเสาร์หิมะสีฟ้าแบบนี้น่ารักแถมทำง่ายด้วยนะคะเขาแจกเพียงแค่ 3,500 ชิ้นตอนนี้ของเหลือ 1,800 นะคะคนเล่นไม่ถึง100นะคะน้องๆสามารถมาทำได้นะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะเล่นให้น้องดูค่ะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้างและเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆกดคำว่าฟรี UGC ด้านซ้ายมือนะคะน้องๆจะเห็นว่า quest เนี่ยน้องๆจะขึ้นว่า0/999 มาเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าต้องทำยังไง ให้น้องๆนะคะกดด้านขวามือนะคะแล้วก็อันที่3นะคะจากนั้นเลือกอันแรกตามพี่แป้งมาได้เลยเมื่อเราวาร์ปมาเราก็มาคุยก่อนก็ได้นะคะน้องๆจากนั้นก็ทำการขุดของไปเรื่อยๆตามหลุมนะคะน้องๆมันจะมีหลายหลุมมากๆเราขุดเราก็เก็บของด้วยนะคะเพราะเราเก็บของมาเราก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะคะน้องๆก็ขุดไปจนกว่าจะหาของเจอทั้งหมด 999 หากระเป๋าเต็มนะคะก็เดินมาตรงนี้นะคะน้องๆแล้วก็เอามาขายนะคะแล้วเราก็ไปขุดใหม่นะคะน้องขุดไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าจะ 999 แล้วก็กดเคลมของคำว่าฟรี GC ได้เลยนะคะ